ถอดรหัสความคิด มาร์ก ซักเคอร์เบิร์ก 6 แนวคิดที่สร้าง Facebook สู่ Meta จากเด็กหนุ่มในหอพักมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สู่การเป็นผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงผู้คนหลายพันล้านคนทั่วโลก มาร์ก ซักเคอร์เบิร์ก ไม่ได้เพียงแค่โปรแกรมเมอร์อัจฉริยะ แต่ยังเป็นนักคิดและผู้นำที่มีปรัชญาการทำงานที่เฉียบคม และทรงอิทธิพลต่อโลกเทคโนโลยี เส้นทางการสร้าง Facebook ที่ปัจจุบันคือ Meta เต็มไปด้วยบทเรียนและแนวคิดที่น่าสนใจ ซึ่งเราสามารถถอดรหัส และนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานและการใช้ชีวิตได้ ดังนี้ 1. Move fast and break things ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แม้จะมีข้อผิดพลาด นี่คือคติพจน์สุดคลาสสิกในช่วงเริ่มต้นของ Facebook แนวคิดนี้สอนให้ทีมงานไม่กลัวความผิดพลาด แต่ให้มุ่งเน้นไปที่ความเร็วในการลงมือทำและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาให้เร็วที่สุด เพราะในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การไม่ลงมือทำอะไรเลย คือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุด แม้ในภายหลังเมื่อบริษัทเติบโตขึ้น คติพจน์นี้จะถูกปรับเป็น Move fast with stable infra หรือก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วบนโครงสร้างที่มั่นคง เพื่อลดผลกระทบต่อผู้ใช้งานจำนวนมหาศาล แต่แก่นแท้ของมันยังคงอยู่ นั่นคือความกล้าที่จะทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาดอย่างรวดเร็ว 2. Done is better than perfect หรือเสร็จดีดีกว่าสมบูรณ์แบบ แนวคิดนี้เป็นหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมสตาร์ทอัพ ซักเคอร์เบิร์กเชื่อว่าการมัวแต่รอให้ผลิตภัณฑ์สมบูรณ์แบบ 100%อาจทำให้เราเสียโอกาสทางธุรกิจไปอย่างน่าเสียดาย การปล่อยผลิตภัณฑ์ที่ดีพอออกไปสู่ตลาดก่อน แล้วค่อยๆ เก็บข้อมูลและ feedback จากผู้ใช้งานจริง เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าการนั่งจินตนาการถึงความสมบูรณ์แบบในห้องประชุม บทเรียนนี้สอนให้เราลงมือทำให้เกิดขึ้นจริง แทนที่จะจมอยู่กับอัมพาตการวิเคราะห์ หรือ analysis paralysis 3. The biggest risk is not taking any risk หรือความเสี่ยงที่สุดคือการไม่เสี่ยงอะไรเลย ซักเคอร์เบิร์กย้ำเสมอว่าในโลกเทคโนโลยีที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การหยุดนิ่งอยู่กับที่เท่ากับการถอยหลัง การตัดสินใจใหญ่ ๆ ในประวัติศาสตร์ของบริษัท เช่น การซื้อกิจการ Instagram และ WhatsApp หรือล่าสุดกับการทุ่มเทเดิมพันครั้งใหญ่กับ Metaverse ล้วนสะท้อนแนวคิดนี้อย่างชัดเจน เขาเชื่อว่าความสำเร็จในระยะยาว มาจากความกล้าที่จะเดิมพันกับอนาคต แม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องที่บ้าบิ่นในสายตาคนอื่นในปัจจุบันก็ตาม 4. โฟกัสที่พันธกิจไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ หรือ Focus on the Mission พันธกิจดั้งเดิมของ Facebook คือการทำให้โลกเปิดกว้างได้เชื่อมถึงกันมากขึ้น To make the world more open and connected วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่นี้เป็นเหมือนดาวเหนือที่นำทางการตัดสินใจทั้งหมดของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือการขยายธุรกิจ การมีพันธกิจที่ชัดเจนทำให้ทีมงานมีเป้าหมายร่วมกัน และเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นมีความหมาย และสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวเงิน นี่คือสิ่งที่ทำให้องค์กรสามารถดึงดูดคนเก่งๆ และขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีพลัง 5. สร้างวงจรแห่งการเรียนรู้ หรือ Build a Feedback Loop Facebook และ Meta เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลอย่างแท้จริง ทุกการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ บนแพลตฟอร์ม มักผ่านการทดสอบที่เรียกว่า A/B testing เพื่อดูว่าผู้ใช้งานตอบสนองต่อแบบไหนดีกว่ากัน ซักเคอร์เบิร์กให้ความสำคัญกับการสร้างวงจรแห่งการเรียนรู้ หรือ feedback loop ซึ่งหมายถึงการรับฟังเสียงของผู้ใช้งานผ่านข้อมูล การวิเคราะห์ และการสังเกตพฤติกรรม เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แนวคิดนี้สอนให้เราเปิดใจรับคำวิจารณ์ และใช้ข้อมูลเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่อาศัยสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว 6. การมองภาพระยะยาว หรือ long term vision ในขณะที่หลายบริษัทมุ่งเน้นผลประกอบการรายไตรมาส ซักเคอร์เบิร์กกลับมองไปไกลกว่านั้นเป็น 5-10 ปีข้างหน้า การรีแบรนด์บริษัทเป็น Meta คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เขาเห็นว่าอนาคตของการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม จะไม่ได้จำกัดอยู่บนหน้าจอ 2 มิติ แต่จะขยายไปสู่โลกเสมือนจริง และโลกความจริงเสริม แม้ว่าจะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล และยังไม่เห็นผลกำไรในเร็ววันนี้ แต่นี่คือการวางรากฐานเพื่อสร้างการเติบโตระลอกใหม่ในทศวรรษหน้า ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้นำที่ต้องการสร้างสิ่งที่ยั่งยืนมา มาร์ก ซักเคอร์เบิร์กไม่ได้เพียงแค่สัญลักษณ์ของความสำเร็จ แต่ยังเป็นกรณีศึกษาของนักสร้างสรรค์ที่กล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแนวคิด ตั้งแต่การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว การยอมรับความเสี่ยง ไปจนถึงการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในระยะยาว ล้วนเป็นบทเรียนล้ำค่าที่สามารถจุดประกายและเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการ นักสร้างสรรค์ หรือใครก็ตามที่ฝันอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง ในแบบของตัวเอง